โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่สู่เกมที่มีชื่อว่า Timelie นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น part ที่สองนะครับผมเพราะว่า part แรกนั้นผมมีปัญหานิดนึงเลยต้องตัดจบไปแบบนั้นนะฮะ <sighs> โอเค ผมไม่รู้ว่ามันยังอุ๊ย ผมไม่รู้ว่ามันยังเป็นแบบว่าต่อจากเดิมไหมผมจะเข้าไปดูใหม่อีกรอบนะ มา part สองนี้เราต้องคืบหน้าว่ะ อ่ะอันนี้นี่ใช่ๆเราติดตรงนี้ โอเค โดนตัดจบแล้วก็ ลืมไปเลยนะฮะแล้วช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ผมก็เล่นไม่ได้ด้วยนะฮะ ชิง ว้าวโอเคไหนดูสิ ลืมวิธีเล่นไปแล้วเนี่ยเสาร์อาทิตย์ผมเล่นไม่ได้ไง อ่าแมวมาตามไป เฮ้ยผมว่าผมจำได้ว่าไอ้ช่วงประมาณตรงเนี้ย ช่วงที่เขาแบบกำลังตรวจจับอยู่อะ เอ่อเดี๋ยวนะ เขามาตรงแมวใช่ไหมเรามาตรงนี้ได้ไหม โอเคพอเขา เดี๋ยวนะมันเลื่อนไงวะอ๋อโอเคๆจำได้แล้ว พอแมวไปทางนี้ใช่ไหม เราเดินไปทางนี้ ปิ๊งจากนั้นเราเดินกลับ แล้วไงต่อวะ เดินมาแอบตรงนี้เลยได้ไหม โอเค เดินต่อ เอ่อจังหวะนี้น่าจะ ใช้พลังได้ใช่ แล้วก็ออกได้ครับผมอาเรามีแมวเป็นตัวล่อนะ เฮ้ยเอาสิครับประมาณประมาณนี้แหละกำลังดีเลย ครั้งก่อนเหมือนเราทำไม่ได้นะครับ โอเคเราเดินตามไปปึ๊บ พอหุ่นยนต์ไปปุ๊บเราเดินมาเก็บ พลังเราปึ้งเดินกลับมา แมวหายไปหุ่นยนต์กลับมาจัดจุดเดิมนะครับ โอเค หุ่นยนต์นั้นไม่รักแมวเลยนะครับเขาก็ต้องการที่จะฆ่าแมวเหมือนกันเราใช้พลัง แล้วก็เดินออกไปอย่างสวยงามครับผม Yeah ปริศนานี้ผ่านฉลุยนะครับแต่ว่าเกิด cutscene ขึ้นเฉยเลย cutscene อะไรวะเนี่ย ต้องใช้พลังไหม เดินเลยนะครับโอเค พื้นที่เป็นความโล่งยาวอุ๊ยเดี๋ยวๆๆสัญลักษณ์อะไรอะ เฮ้ยเดี๋ยวสัญลักษณ์อะไรวะเนี่ย ต้องจำเปล่าเนี่ย <laughs> ประตู ตัว วาย เหรอหรือว่าสามแยกวะต้นไม้ ประตูเหรอปหรือ ชิบหายแล้ว จะบอกให้เราจำอะหรือไง ประตูจงเปิดออก บูม ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งกาลเวลา เฮ้ยผมไม่เข้าใจ cutscene นี้มันมันต้องการสื่ออะไรอะ ให้เราจำสัญลักษณ์หรือว่าเอ่อแค่บอกว่า โอ้โฮเดี๋ยว วิ่ง ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วอันดับแรกไปเอาไปเอานี่ก่อนเลย อามีพลังตัวม่วงด้วยครับ แต่ชิบหายแล้วพลังตัวม่วงต้องใช้ไอ้นี้สิ งั้นลองใช้พลังไหม ถ้าเกิดเราใช้พลังใช่ไหม เราไปเอา อุ๊ยเดี๋ยว เกร็ง เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว พลังมันเป็นพลังย้อนกลับเหรอ พลังเอ่อไม่ย้อนเวลาธรรมดาแม่งย้อนทุกอย่างเลย ชิบหายแล้วไง เอ่องั้นใช้พลังต่อ แต่ว่ามีมอนมอนเหมือนจะมาเปล่าเดี๋ยวดูดิ อาโอเคมอนมอนน่าจะยังไม่เจอเรา เดี๋ยวเราถอยหลังก่อนเอ่อมอนถอยหลัง วิ่ง ถ้ามอนเห็นไหมอยู่อย่างเงี้ย ไม่เห็นไม่เห็นโอเคเดินตรงนี้ ติ๊ดๆๆๆๆแง็บ เอ่อ <chuckles> เดี๋ยวนะ ผมเริ่มงงแล้ว เราต้องไปเอาไอ้เราเปิดประตูนี้เพื่อไปเอาอันนี้ใช่ไหมแล้วเราต้องกลับมาเปิดประตูนี้เพื่อไปเปิดประตูนี้อีกทีหนึ่งอะนะ โอเคเอาใหม่ๆ อ๋อเราต้องเหยียบ เหยียบอันนี้ปุ๊บ ถึงจะเปิดนี้ได้ ไปเอาไปเอาอันนี้เพื่อมาใช้ตรงทางนี้เปล่าวะแล้วพอมอนมาปุ๊บเราก็เดินเข้าตรงนี้ได้ เปล่าโอ้โอ้โฮเป็นอะไรที่ยากเหมือนกันนะเนี่ย จังหวะนี้ก็คือเดินไปเลยได้ไหม ไปๆๆๆ เฮ้ยโย่อาไม่ได้เหรอ เฮ้ยมันยากจังวะ เดินเลยแล้วกัน เดินไป จากนั้น ไปๆๆโอ้โฮรอดได้ไงวะ อ๋อโอเคๆๆ เราใช้เอ่อพลังย้อนสะพานนั่นแหละแต่เราจะเอาสะพานไหนก่อนนั่นแหละปัญหาของเรา หรือว่าเราต้องมาใช้พลังตรงนี้เลย ใช้พลัง อา เฮ้ยมอนมา มอนมาไปโอ้อย่างงี้นี่เองโอเคๆๆเข้าใจแล้ว ติ๊กๆๆๆๆโอเค เราต้องกดไปที่ปุ่มแดงแล้วสิถ้างั้นน่ะ แอบมาตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยวๆเดี๋ยวๆมันเปลี่ยนทางได้เลย <chuckles> มันเปลี่ยนทางได้เหรอ โอเคๆ ทันไหม เร็วๆๆอันไม่ทันอยู่ดีว่ะหรือว่าต้องเลี้ยวตรงนี้ ไป อุ๊ย โอเค อยู่ตรงนี้ พอมันไปตรงนี้ เรารีบไป เปิดประตู รีบกลับ อุ๊ย อา โอเค ปัญหาเราอยู่ตรงเนี้ย ไอ้ปุ่มเนี้ย ผมไม่รู้ว่าต้องทำไงว่ะ เราต้องเปิดเอาอันเนี้ย เฮ้ย นี่อะไรอะ เออ มันต้องเอาไอ้สัญลักษณ์นี้ว่ะ แต่ผมไม่รู้จะทำไงว่ะ ไอ้ครั้งก่อนน่ะ ที่มอนมันสามารถเหยียบได้อะ ผมไม่มั่นใจว่าเราต้องใช้จังหวะนั้นในการไปหรือเปล่า แต่ว่าจังหวะนั้นน่ะ คือมัน มันไม่ได้เว้ย เพราะว่าถ้ามอนเหยียบปุ๊บ เราก็ไปตรงนี้ไม่ได้ เพราะเราไม่ได้ เอ่อ ทำทางตรงนี้ แต่ว่าจังหวะมอนเหยียบมันใช่นะ ผมว่ามันใช่อะ ผมต้องย้อนกลับไปตรงนั้นเลยเหรอ โอ้โฮ มันไกลเหมือนกันนะ อะ ย้อนก็ได้วะ โอเค โอเค จากนั้นรอจังหวะมอน อ่า โอเค มอนกำลังมา โอเค โอ้โฮ ต้องทำตรงนี้จริงด้วย อา เปิดแล้ว จากนั้น มารอตรงนี้เลย งั้นเดินกลับเลยได้ไหม ทันไหมเนี่ย ไม่ทันหรอก นั่นไง อ๋อ มันมีการ reverse เปล่า เดี๋ยว ใช้พลัง โอเค เดินไปเลย วิ่ง โอ้โฮ อ๋อ อ๋อ Google เริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นเลยนี่เอง อ๋อ reverse ทุกอย่างจริง ๆ ว่ะ โอเค ๆ ผม get แล้ว reverse ทุกอย่าง ไป ๆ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  เอาเลย ชิล ๆ เลยตอนนี้ เอา เอา เดี๋ยวนะ เราจะเอาทำไมวะ <chuckles> ให้มันเดินมาตรงนี้ได้ใช่ไหม เฮ้ย เดี๋ยว ๆ อยู่ตรงนี้ก่อน โอเค reverse แวม ก็ไม่ได้อยู่ดีว่ะ แต่ว่าเรา reverse ไปก่อน โอเค จากนั้นหน้าที่ของเราก็คือการ เดินกลับครับ ติด ๆ ๆ แงบ กดปุ่ม โอเค มาลองนี้ พอมันเดินไปปุ๊บ ไป ไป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 โอ้โห อ๋อได้สักที โคตรยาก กลับมาเหมือนเดิมนะครับ ฟิง ดูนะแอนิเมชันที่ผมเล่นไปเมื่อกี้ เดิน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  กดปุ่มติ๊ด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 แงบ รอจังหวะ ไปปุ๊บเดินทางต่อ เหยียบปุ่มเขียวทั้งหนึ่งทีเงม โอ้ปริศนานี้คิดคิดได้ไงวะเนี่ยแม่งโคตรยากเลย มีการแบบ reverse ไป reverse มา ย้อนไปย้อนมาย้อนไปย้อนมาด้วยนะฮะ เรียบร้อย จากนั้นฮะเดินกลับ โอเค เดินกลับไปเอา กดปุ่มเขียวอีกรอบนึงติ๊ดติ๊ดปิ้งจากนั้นก็กดไปที่ปุ่มแดงนะฮะ รอจังหวะหนึ่งที่ปุ๊บ โอเคเดินทางต่อเลี้ยวกดปุ่ม แอบเดินมาเลี้ยวหลบงึบโอเค พอมาหันกันไปเดินทางต่อเลยนะฮะแอบปุ๊บ พอมาหันกลับมาอีกรอบนึง โอเคเดินทางต่อได้เลยครับโอ้โห มันซับซ้อนมากนะตั้งแต่ reverse ย้อนไปย้อนมาแม่งยากจริง กรงเหรอเนี่ยอันนี้คือกรงใช่ไหม ได้สัญลักษณ์กรงอีกหนึ่ง เฮ้ยแตะมันโอ้โหปลดล็อก achievement แต่ทุกคนไม่เห็นหรอกเพราะว่าโปรแกรมนี้ไม่สามารถ อัด achievement ขึ้นได้ เฮ้ยเสร็จแล้วเหรอ เฮ้ย chapter หนึ่งปะเนี่ยเสร็จแล้วเหรอ chapter หนึ่ง วิ่ง ได้มาแล้วฮะกรงนกอัศจรรย์ ดึงดึง พิง หนึ่งสองสาม สามเม็ดกันด้วยกัน สามขีดได้นาฬิกามาสามขีดเฮ้ยปลดล็อกประตูที่สองแล้วว่ะโอ้ผมเล่นอีกนิดเดียวก็น่าจะถึง ถึงจบบทหนึ่งแล้วนะแต่ไม่เล่นว่ะ <chuckles> อ๋อโอเค ไปเลยแล้วกัน จบ chapter หนึ่งแล้วว่ะ ต่อไปเป็น chapter สอง อุ้ยถ้าผมถ้าผมถ้าผมแบบว่าไม่มีปัญหา เมื่อวานไอ้วันก่อนนะวันนี้ผมเล่นจบ chapter หนึ่งไปแล้วเนี่ย โอเค วิ่ง มีอะไรบ้างฮะมีหุ่นยนต์สองคนกำลังคุยกัน ต้องดูจังหวะก่อน เดินกลับมา โอเคมันเจอเรางั้นแสดงว่าต้องหลบมาทางนี้ อ่ะเดินหลบเลย เดินกลับไปหยิบเลยไหม อ่าโอเค อุ้ย เข้ามาขนาดนี้ เราก็ต้องไปทางนี้ดิวะ ไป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  นี่เข้าได้ปะอ่ะเข้าได้อ่ะเข้า เฮ้ยเดี๋ยว มันก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อมันใช้พลังได้เอาใหม่ใหม่ ใช้พลังออกไปเลยกัน ต้องเดินวนก่อนปะเนี่ย อ๋อไม่ได้ไม่ใช้พลังไม่ได้มันใช้นานเกินไปงั้นแสดงว่า เราต้องเดินเข้ามาก่อนเลยเว้ย โอเค เดินเข้ามาแอบทางนี้ แอบทางนี้ ออกทางนี้ ออกทางนี้ ใช้พลัง โอเค ทันไหมเนี่ยจังหวะเนี้ย เฮ้ยมันจะมาแล้ว อ้า แอบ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  เฮ้ยจะเข้ามาเหรอเฮ้ยโอ้ โอ้ยอะ อะไรอะเอาแมวมาพอดีโอ้โหเกือบไปแล้ว อุ้ยถ้าแมวมาทำไงอะ เดินตามเดินตาม เอ่อผมไม่รู้ต้องเดินทางไหนวะตรงมาก่อนแล้วกัน ดูจังหวะก่อน กลับมาอ่ามันเลี้ยวทางนี้โอเคโอเคโอเคงั้นแสดงว่าผมต้องเลี้ยวทางนี้ก่อนเลย ไปไปแล้ว โอ้ยโอ้โหโคตรชิลมีแมวแล้วโคตรชิลเลย เอาเลยครับโอ้โหมันง่ายกว่าไอ้ reverse ไป reverse มาอีกแล้วเนี่ย มา งี้ไอ้คันนี้โคตรง่ายเอาจริงๆหยิบปิง ไอ้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยผมตกใจจริงๆนะว่าแบบเฮ้ยมันไปทางไหนวะสุดท้ายแม่งเข้ามาแล้วแบบมันไม่เห็นเราก็เลยแบบเออเว้ยโอเคงั้นเราหาจังหวะออกมาจากมันได้แต่ตรงเนี้ยแม่งไม่เห็นเราจริงๆอะโคตรโคตรงง เดินวนไปเดินวนมาเป็นการจุกนะฮะจุก จุกหุ่นยนต์ โอเค ปลดล็อกเรียบร้อยเดินทางต่อเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเสร็จปุ๊บกดปุ่มอันจังหวะเนี้ยแบบเร็วมากหุ่นยนต์อะแล้วผมก็ตกใจนะที่มันเป็นไฟสีเหลืองอะโคตรตกใจเลยเดี๋ยวแบบวิ่ง โอเคเราเดินทางต่อ ตอนแรกตกใจจริงๆตกใจมันเป็นแบบไฟเหลืองก็นึกว่าเห็นเรา งวดงวด ไปเดินทางต่อเลี้ยวซ้ายปึ๊บ เดินขึ้นบนปิ้ง เรียบร้อยครับผม อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแมวแมวแมวกำลังสะพานกำลังไปทำไงโอ้โหทำไงดีวะเนี่ย ชิบหายแล้วแมวกำลังตกอยู่อันตรายทำไงดีวะ เอ่อสะพานนี้เกี่ยว เราต้องทำอะไรก่อน อุ้ยต้องช่วยสองต่อเลยเดี๋ยวนะผมว่าหยิบไปหยิบก่อน ไปหยิบก่อนหยิบก่อนหนึ่งทีจากนั้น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 เดินไปกดปุ่มทันไหมทันไหมทันไหม กดปุ่มเสร็จปุ๊บ ใช้พลังเลยได้ปะ ไม่ได้เหรอ ใช้ได้ใช้ได้ตรงนี้โอเค ใช้เสร็จปุ๊บ เดินตรงนี้ด้วยความรวดเร็ว ปึ๊บเดินไป ใช้พลัง ตรงไปข้างหน้า โอ้โห โคตรมันอะไรวะเนี่ย เหมือนเป็นการลบล้างอดีตเลย ไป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 เดินทางเดินทางทางกดหนึ่งปิ้งแมวเรียกแมวเรียกรีบวิ่งเร็วรีบวิ่งเร็ว วิ่งช้ามากเกมนี้วิ่งช้ามาก กดติดติดเป้งใช้พลังไม่ได้เดินมาอีกนิดนึงใช้พลังวีมโอเคแมวทำเวลาพอดีเราเดินไปไปปุ๊บเราหยิบไปหยิบเอ่อพลังอีกอันนึงครับอีกจุดหนึ่งหยิบ เป้ง รีบเดินรีบเดินรีบเดิน ใช้พลัง จู่ จู่จู่จริง แมวไปแล้วแมวหนีก่อนเราเลยเราวิ่งต่อเลย แล้วก็อ๋อผ่านฉลุยครับพี่น้อง มันตื่นเต้นมากแมวกับเราอยู่ด้วยกันนะครับตอนนี้จากนั้นเราใช้พลังต่อ ชิง ใช้พลังต่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดินอย่าเพิ่งเดิน แมวเดินเร็วจัง กดปุ่มหนึ่งทีอ๋อต้องให้แมวกดปุ่มให้เราด้วยโอเคเดินมากดปุ่มก่อนเลย แมวรอหน้าประตูกดปิ้ง กดเสร็จปุ๊บเรารอหน้าประตูนี้เร็วเร็วเหมียวเหมียวเหมียว เหมียวเร็วเหมียวอ่าเหมียวเปิดแล้วรีบไปรีบไปเออเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย โอ้ยตกใจหมดเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วหุ่นยนต์มาเกี่ยวอะไรเนี่ยแป๊บนึง อ๋อจังหวะต้องให้แมวแมวจัดการแมวจัดการไป แมว อุ้ยหุ่นยนต์หันไปอ๋อ มันตามมาแล้ว เอาเร็ว เออ เออพลังใช้พลังแห่ง อ่าแล้วก็เดินทางต่อ เข้าไปเข้าไปเพื่อน เอ้าทำไมเราไม่เข้าไปอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปไป ใช้พลังชิงเสร็จปุ๊บเดินเข้าไปเลยเร็วเร็วเร็วเออทำไมไม่เข้าไปแต่แรกล่ะครับเนี่ย อ่ะฉันนึกออกแล้ว เหมือนกำลังคิดอะเหมือนใช้ใช้ความคิดมากกว่าใช้พลังกันเนี่ย แต่ปุ๊บเจ้าเหมียวจัดการทีนะวิ่งโอเค ด้วยความรวดเร็วทันใจแมวเดินไปเราหยุดสักพักหนึ่งแมวร้อง แง้วเราเดินลัดต่อไปนะฮะแมวออกมาปิงเรารับพลัง งำใช้พลัง โอ้โหนี่มันคู่หูดูโอจริงๆว่ะ เฮ้ยได้ได้แมวกับคนนี่อยู่ด้วยกันได้นะฮะ เฮ้ยเจ๋งเจ๋งผมว่าโคตรเจ๋งเลย เฮ้ยแต่ทำไมเราเหนื่อย เหมือนเราเหนื่อยนะฮะ เจ้าเหมียว เจ้ามนุษย์เป็นอะไร อุ๊ย โอ้ เจ้าน้อนแมวนะฮะ เจ้าน้อนอ้วน น่ารักขอบคุณที่ช่วยเหลือกันนะคะ เฮ้ย ยังไม่พักให้ผ่อนเลยเหรอ แมวหลบไปก่อน เฮ้ยเราเดินไปดูนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้น ชะเง้อมองเล็กน้อย เฮ้ยแมวไม่ อย่า อ๋อมันมีทางแมวอยู่ทางซ้ายโอเค เราเดินไปสักพักหนึ่งก่อน โอ้ ต้องให้แมวล่อเนี่ย อ๋อเล่นเป็นแมวได้ด้วยเหรอเนี่ยผมเห็นสัญลักษณ์เนี่ยกดแท็บเพื่อสลับตัวละคร โอ้โหเล่น มันทำซะยากเลยเดี๋ยวนะ เอ่อ spacebar เพื่อร้องเหมียวเหรอ งั้นเราเดินมาทางนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยมันออกทางนี้ได้ ถ้าร้อง โอเค จากนั้นเราเปลี่ยนเป็นคนก่อน เรารีบเดินเลยได้ไหม โอเค ทันอยู่เนาะไม่เห็นเนาะเออไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น โอเคไม่ไม่เห็นจากนั้นเล่นเป็นแมว กลับมาตรงนี้ โคตรยากเล่นตัวเดียวก็ยากแล้วเล่นสองตัว ยากไปอีก ไปเราเดินตรงนี้ก่อน อ่า โอเค เล่นเป็นแมว ให้แมวทำอะไรดีวะให้แมวร้องเหรอ อ่า แมวร้อง ไม่ได้เหรอ อย่างงี้ป่ะ อ๋อ โอเค ให้แมวแอบก่อน จากนั้น เราเปลี่ยนมันเป็นคน ไปรับพลัง เฮ้ยเดี๋ยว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  ไม่ได้ไม่ได้ แมวร้องเหมียวแมวมายืนตรงนี้โอเค จากนั้นคนเนี่ย อ่าโอเค แต่เราไม่ไปทางนี้เราไปทางนี้แทน เฮ้ยเห็นด้วยเหรอ เดินไปข้างหน้าเลยใช่ไหมเห็นอยู่ดีว่ะ งั้นเราอ้อมทางนี้แหละ โอเค พอมันจังหวะมันหันไปอ๋อโอเคได้แล้ว แมวแมวมันร้องได้กี่ทีอ่ะทำไมมันถึงผมลองกดร้องไม่ได้อ่ะ เหมียว ไปด้วย เอา คือ เอาสิครับ คือ ทำไมแมวมันร้องได้กี่ทีวะ ผมกดร้องอีกรอบหนึ่งไม่ได้อะ มันเหมือนเราต้องกดภายในครั้งเดียวเท่านั้นน่ะ ร้องแมว แมวเขาฉลาดอะ ไม่แปลกหรอกผมเล่นเอง <laughs> ไปแมวเดินต่อ กดเหยียบแมวเราเดินต่อจากนั้นเรามารออยู่ที่ปุ่ม กดติ๊ดติ๊ดติ๊ดแมวแมวร้องแมวแอบแอบตรงมุมเออเราเดินทางหยิบของ แล้วก็แอบมุมที่เดิมพอแมวหันไปปุ๊บไอพอมันหันไปปุ๊บเราก็เดินอ่าสวนต่ออีกรอบหนึ่งจากนั้นก็ใช้พลังนะฮะ อยู่ปิง โอเคเราเดินก่อนแมวเลยแล้วแมวค่อยเดินตามอย่างรวดเร็วปึ๊บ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  เฮ้ยฉลุยฉลุยคือผมไม่เข้าใจว่าแมวร้องได้กี่ทีแต่ว่ามันฉลุยอยู่ตอนนี้ อ่าจังหวะนี้ต้องให้แมวสินะ อันดับแรกเนี่ยคนไปก่อนเลยตรงเนี้ยผมว่าคนไปก่อนหลับเป็นแมวแมวเดินไปเหยียบนะฮะ ปิง แมวเดินเหยียบ เราต้องให้แมวไปไหนต่อวะ กดปุ่มตรงนี้เหรอเดี๋ยวนะ หุ่นยนต์มันทำอะไรได้บ้าง หุ่นยนต์ยืนเฉยๆฮะแสดงว่า เราสามารถเปลี่ยนเป็นคนเพื่อมากดปุ่มตรงนี้ได้อยู่ดิ ปิง กดปุ่มเพื่อให้แมว อ๋อ หรือเป็นเพราะเราเราต้องเป็นคนไปเหยียบไหมเป็นคนไปเหยียบ คนไปเหยียบเพื่อให้แมวเข้าตรงนี้เว้ย ไม่เป็นไปได้นะผมว่า เดี๋ยวผมไปเหยียบแทนแมวก่อน เหยียบแทนแมว แมวเดินไปเหยียบตรงนี้ อืม เอ้ยคนน่ะต้องไปอยู่ตรงนี้เว้ยเพราะว่าแมวต้องเป็นล่อโอเค แมว มาตรงนี้ โอเค คน มายืนอยู่ตรงนี้โอ้ยไม่ซับซ้อนอ่ะเอ่อ พอคนยืนอยู่ตรงนี้ปุ๊บ แมวร้อง ไม่ได้แมวร้องตรงนี้ แอบโอเค คน เดินมาตรงนี้ แมว กลับมาตรงนี้ อ่ะเดี๋ยว แมว กลับไปดิ อ้าวผมกดผิดอีกแล้ว ชิปอยู่นี่ โอเค พอแมวกดปุ๊บ คนไปหยิบของ อ่า คนเดินกลับมา ด้วยความ ผมกดผิดอีกแล้ว ระหว่างแท็บกับชิปเนี่ย ชิปมันจะเร่งความเร็วไง แต่ว่าผมกดผิด อ่า คนไปก่อนแมวเลย จากนั้น แมว ตามคนไป ปิ้ง โอ้โห ถามว่ายากไหม ไม่ยาก แต่ว่ามันซับซ้อน เดินทางต่อครับ เอ่อ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมขอชาร์จแบตก่อน เดินตามมาครับผม แล้วไงฮะ ให้เรา เอ่อ <chuckles> แมววนไปวนมา เพราะว่าผมกด กดผิดนะฮะ โอเค เราเหยียบ จากนั้น แมวเดินไปเหยียบ แล้วผมก็เข้าใจผิด จริงๆแล้วแมวต้องเข้าไปอยู่ตั้งแต่ในท่อนั้นเลยฮะ โอเค พอคนร้อง เอ้ย พอแมว <chuckles> แมวร้อง เราก็เดินไป อยู่หน้าประตู แมวกลับมา กดปุ่มสีเหลือง ปริง จากนั้นเราเข้าไปครับ กดพิงออกมา จากนั้นก็เดินไปใช้พลังวีบรึบ เรียบร้อยครับผม จากนั้นเราก็เดินเข้าก่อนแมว แมวเดินตามครับ ตึ๊บ ตึ๊บ เสียงแมวเหมือนควบม้า